ตลอด 25 นาทีนี้คุณจะได้พบกับ สิ่งที่คุณอยากรู้ และเราอยากให้คุณรู้ โดยผู้ดำเนินรายการฝีปากกล้า ไอซ์ ถามวัฒน์สุทธิพงศ์ เพราะนี่คือรายการ ICU
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ICU รายการที่มีความเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคุณผู้ฟังอยากรู้อะไรต้องได้รู้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ พบกับไอซ์ธรรมวัฒน์สุทธิพงศ์ในเวลาเย็นๆแบบนี้ 16:35 น.ถึง 17 น.ทางสถานีวิทยุ TAV Radio ซึ่งสามารถติดตามรับฟังได้หลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ http://radio.tab.or.th สายด่วนข่าวสารความรู้ 1414 youtube.com และแอปพลิเคชัน Tap to Read นั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับได้ทั้งในระบบปฏิบัติการ iOS และก็ Android นะครับผมโดยที่เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store นั่นเองนะครับพอดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมก็ ไปลงชื่อเข้าใช้นะครับผมใน ตรงช่องที่ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับเราก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ตามที่เราได้ลงทะเบียนไว้กับ1414 plus นะครับจากนั้นก็ใส่เลข OTP ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ใส่รหัสผ่านที่เราได้ลงทะเบียนไว้กับ1414 plus ไว้นั่นแหละนะครับหรือไม่ก็ ไปกด ลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับผมอันนี้คือสำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดและติดตั้งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ส่วนคนที่ ติดตั้งและดาวน์โหลดแล้วลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะครับและไม่เคยล็อกอินและไม่เคยล็อกเอาท์นะฮะหรือว่าลงชื่อออก ก็สามารถ เข้าสู่ระบบได้โดยที่ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้อะไรใหม่แล้ว นะครับผมนั่นก็คือวิธีการนะสำหรับการที่เราจะ เข้ามาฟัง นะครับใน ระบบของ Tap to Read นะครับผม ก็ อาจจะเสียงขึ้นจมูกนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่า ไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้เป็นหวัดเลยนะครับอันนี้บอกตามตรงว่าไม่ได้เป็นหวัดเลยแต่ เกิดอาการที่ว่าเราสำลักอาหารนะ <laughs> ต้องหัวเราะนิดนึงเพราะว่า คือ ไม่ได้รีบกินแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะ กินอาหารโดยไม่มีสติคือช่วงนั้นน่ะมันเป็นการที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราต้องทำเวลากับการที่เราจะรับประทานอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรมาเนี้ยนะครับผมแล้วพอเราทำเวลากับมันนะครับเราเอาใจไปจดจ่อกับการ เขาเรียกว่าใจไปจดจ่อกับเวลาที่มันจะหมดไปหรือใดๆอะไรก็ตามเนี้ยมันก็ทำให้เราไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่เราจะเอาเข้าปากพอเราแค่แบบซูดแค่แบบ อะไรมาเนี้ยครับผมปรากฏว่าสำลักเลยจ้าแล้วแบบ <laughs> แล้วแบบ โชคดีมากคือคำสอนของ ป้า นะครับผมป้าผมเนี่ย เขาสอนเสมอว่าถ้า สำลัก คืออะไรเกิดไปติดคอติดกึกกักกึกกักกึกกักใน ช่องคอเราเนี่ยนะครับผม คือสันนิษฐานได้เลยว่า ถ้ามันเกิดอาการเหมือนแบบว่าจะไอจะแบบจะอึจะอะอะไรมันเนี้ยมันมีอะไรไปติดตรงคอให้กั้นหายใจเอาไว้ นะครับผมให้กั้นหายใจเอาไว้เราก็เลยกั้นหายใจไว้รีบกั้นหายใจไว้เลยแล้วก็พยายามที่จะแบบว่าเคลียร์สิ่งใดๆอะไรที่มันอยู่ที่มันติดกึกกักอยู่อะครับผม โดยการที่เรากั้นหายใจแล้วเราก็พยายามเหมือนกับแบบว่าอยู่กับมันนิ่งๆนะครับแล้วไอ้สิ่งที่มันติดกึกกักอะ มันจะค่อยๆไหลออกมาตามช่องที่มันควรจะออกนะฮะแต่ปรากฏว่า ครั้งเนี้ย อาจจะเพราะว่าเราแค่แบบ <coughs> ไปทีนึงนะฮะ <coughs> ไปทีนึงประมาณทีนึงก็แหละนะครับผมมันก็เลยทำให้ ไอ้สิ่งที่มันเป็น สิ่งที่เราสำลักเข้าไปอะครับ มันก็ เข้าไปที่หลอดลมนะพอเข้าไปหลอดลมเสร็จปั๊บทำไงต่อล่ะคุณทำยังไง <laughs> ก็ มันก็ออกมาที่ คอ ออกมาที่ปากเราไม่ได้แล้วนะครับสิ่งที่ทำได้ก็คือสั่งน้ำมูกออกมาครับ นะครับต้องสั่งน้ำมูกมาเลยนะเพราะว่า มันมีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งเลยครับที่สักพักหนึ่งมันจะต้องมานั่นก็คือการจาม นะครับ การจามอ้าวจามเฮ้ยตายแล้วแล้วเราแบบคือเรากินอาหารข้างนอกบ้านอ่ะใช่ไหมคือเราไม่ได้กลัวว่าเราอ่ะจะเป็นโควิดแต่เราจะกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่าวันเนี้ยอะไรวันเนี้ยนะครับเราก็เลย พยายามรีบเขาเรียกว่าไงคือจามให้ได้น้อยที่สุดแล้วก็ หาอะไรมาปิดปากให้มิดชิดที่สุดอะไรมาเนี้ยครับแล้วก็ ค่อยๆสั่งน้ำมูกมาแล้ว มันเหมือนกับใน เขาเรียกว่าอะไรเรื่องโจ๊กของตามทีวีตามวิทยุที่เราเคยดูเคยฟังหรือแม้แต่เรื่องโจ๊กที่เราเคยอ่านกันมานะครับตามสื่อต่างๆนะฮะ คือเขาก็จะบอกว่า เนี่ยคนเราอะเวลามันจะสำลักอะไรใดอะไรก็ตามเงี้ย นะฮะโดยเฉพาะแบบว่ายิ่งเรื่องที่มันตลกก็คือ เส้นขนมจีนนะฮะเส้นขนมจีนเนี่ยใครจะคิดแหละว่ามันจะออกมาทางจมูกได้อะไรวะเดี๋ยวเราเอามาเป็นเส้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 นทีเนี้ย มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือเรากินข้าวโพดเรากินข้าวโพดที่มันเป็นฝักๆอะเนาะแล้วเราก็แบบว่าพยายามกัดและซูดอะซูดน้ำมันอะไรวะเนี้ยแล้วมันพอสำลักเสร็จปั๊บอะ มันก็คือ ไปติดอยู่ตรงหลอดลมแล้วมันก็ออกมาทางจมูกแล้วแบบอีมันมาทั้งแบบ ตัวเมือกของน้ำมูกอ่ะอุ้ยตายแล้วใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยจริงๆนะมันออกมาอย่างนั้นจริงๆแล้วโอ้โหอี คือแบบว่าเป็นความที่แบบว่ายังเป็นเม็ดสวยอยู่เลยแต่แบบอีกเป็นน้ำมูกอะไรวะเนี่ย จริงๆเอาจริงๆแม้น้ำมูกอ่ะมันมาจากการที่ มันก็มาจากเม็ดเลือดขาวนะเอาจริงๆอ่ะเม็ดเลือดขาวที่มันต่อสู้กับอะไรไม่รู้อยู่นะครับซึ่งณขณะที่เราสำลักเนี่ยเราต้องมีความเชื่อไว้ก่อนว่า มันเกิดจากการที่ว่า ร่างกายเราอ่ะมันบังเอิญเจอสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในที่ที่มันไม่ควรอยู่ นะครับ ร่างกายก็เลยสร้างปฏิกิริยาใดๆขึ้นมาโดยการที่พยายามสร้างเม็ดเลือดขาวอะครับ มาต่อสู้ ขับไล่อ่ะมันเป็นการขับไล่เอาไอ้สิ่งแปลกปลอมนั้นออกไปออกไปออกไปอะไรวันเนี้ยซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองกันในเรื่องของการต่อสู้ก็ใช่แต่ถ้าเกิดมองกันในเรื่องของ การเขาเรียกอะไรอ่ะคุณป้องกันการ อะไรก็ตามอ่ะที่มันฟังดูแล้วมันเหมือนอารมณ์แบบโปรเทคอะไรประมาณเนี้ยร่างกายมันก็จะเกิด การสร้างสารหล่อลื่นนะครับให้ไอสิ่งแปลกปลอมนั้นออกมาโดยสะดวกนะครับผม แต่ว่าผลกระทบมันก็คือพอเม็ดเลือดขาวมันออกมา มากๆอ่ะนะครับมันก็ทำให้ภูมิเรามันก็น้อยลงเพราะว่า ขอโทษครับ ไอตัวเม็ดเลือดขาวอ่ะนะครับ ไอตัวเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะว่าไปมันก็คือทหารเอก นะครับทหารเอก แบบหน่วยหนึ่งเลยอ่ะที่มันจะคอยทำให้ ร่างกายเราอ่ะมันเกิดความสมดุลใดๆอะไรก็ตามพอ เม็ดเลือดขาวมันออกไปจากร่างกายเราแล้วส่วนหนึ่งโอเคมันอาจจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ได้แต่ มันต้องใช้ระยะเวลาและไอ้ช่วงที่มัน เรากำลังต้อแต้อ่อนแออยู่อะไรมันเนี้ย มันก็จะเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้ เราเกิดความแบบ เจ็บป่วยหรืออะไรที่มันจะส่อให้ ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยนี่คือภาวะที่เราอ่อนแออยู่นะอะไรประมาณเนี้ยแล้ว ไวรัสเอยอะไรเอยมันก็จะเข้ามาในร่างกายได้ง่ายๆอะไรประมาณเนี้ยฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำให้ เราเองเราเข้าใจว่าตอนนี้เราป่วย แต่จริงๆแล้วมันเป็นภาวะที่ เนี่ย มันเป็นภาวะเปราะบางของร่างกายอยู่นะอะไรมันเนี้ย นะครับซึ่งก็เอาจริงๆถ้ามองกันในหลักของกายวิภาคอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่า ตกใจแต่ก็เป็นเรื่องที่อันตรายถ้า เราอยู่ในภาวะของโควิด <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็สมุทรสาครใช่ไหมฮะสมุทรสาครก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ใน ภาวะที่ต้องเฝ้าระวังกันอย่างมากมายเลยทีเดียวเชียวนะครับผมซึ่งเราอยู่กรุงเทพแต่เราก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่ามันมีใครที่เดินทางเข้าออกใดๆอะไรในจังหวัดนั้นหรือเปล่าหรือว่าไปสัมผัสกับคนที่ติดโควิดกันหรือเปล่านะครับนี่ก็ต้องระวังอยู่เหมือนกันเพราะว่าตัวเองไอ้ก็ไปกินข้าวนอกบ้านด้วยอะไรมันเนี้ยนะครับแล้วเวลากินข้าวอะเนาะมันก็ต้องถอดหน้ากากใช่ไหมฮะแต่เราจะตั้งการ์ดสูงแค่ไหนนะมี หน้ากากอนามัยมีเจลล้างมือใดๆก็ตามนะฮะแต่ถ้าเกิด เราออกไปกินข้าวข้างนอกอะนะฮะแล้วเรามีแบบว่าภาวะที่เปราะบาง อยู่แบบนี้นะครับผมซึ่งเกิดจากการที่เม็ดเลือดขาวอ่ะมันอ่อนแอก็ อันนี้ก็คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองกันไป นะฮะก็ เอามาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์นะแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังเป็นเกร็ดความรู้คือเรื่องแบบนี้เอาจริงๆแล้วว่าถ้าคุยกับหมอหมอก็จะบอกว่าเนี่ยคุณเป็นหวัดนะคุณ อาจจะมีภาวะเหมือนปอดติดเชื้อได้นะอะไรแบบนี้ถ้าเกิดคุยกับ คนที่ ยึดหลักทฤษฎีของในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอ่ะ ของคนที่ไม่ได้จ่ายยาของคนที่ไม่ได้บอกว่า จะยุ่งเกี่ยวกับยาอะไรมันจะดูในเรื่องของสรีรศาสตร์หรือกายวิภาคใดๆอะไรก็ตามอะไรแบบนี้ก็จะบอกว่ามันเป็นแค่ภาวะหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับก็ เอาเป็นว่าเรา ก็พยายามที่จะประคับประคองตัวเองเอาไว้แล้วกันนะเนาะถ้าเกิดเราเจอความผิดปกติใดๆอะไรมาเนี้ยนะครับเราก็พยายามหาสาเหตุให้ได้ก่อนที่ใครจะมาตัดสินเรา อันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยเนาะเพราะว่า บางครั้งบางทีอ่ะคนเราอ่ะเวลาเป็นอะไรปั๊บอะไรมานี้ใช่ไหมเราจะถูกสอนว่าเฮ้ย ไม่รู้อะไรไปหาหมอเลยอะไรมาเนี้ยแต่ว่า ไอ้ความไม่รู้อ่ะต้องบอกว่าไม่รู้จริงๆหรอหรือ เราแค่ ถูกสอนให้หวังพึ่งกับคนอื่นๆเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยนะหรือว่าเราไม่รู้จักหาสาเหตุใดๆอะไรเลยนะครับผม มันจึงไม่แปลกนะครับที่บางทีหมอก็แบบว่ากุมขมับนะบางทีหมออ่ะก็ไม่ใช่ว่าหมอโง่นะหมอมีความรู้เยอะแยะเลยที่จะรักษาแต่คนไข้อ่ะบอกอาการไม่เคลียร์เองนะครับผมอย่างเช่นว่า เนี่ย คุณเป็นอะไรมาครับอ๋อเราเกิดอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมอะไรประมาณนี้มาแล้วเขาถามว่าแล้วเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรมาเนี้ยบางทีเราก็จะแบบว่าเฮ้ยไม่รู้จำไม่ได้อะไรยังไงวะอะไรมาเนี้ยแล้วอาการมันมีอะไรบ้างที่คุณก่อนที่คุณจะรู้สึกวิงเวียนหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมอะไรแบบเนี้ยเราก็แบบว่าเฮ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราก็รู้สึกอย่างนี้เลยอะไรแบบนี้ซึ่งเปล่าจริงๆแล้วเราก็ต้องคอยดูด้วยนะฮะว่าร่างกายเราอ่ะมันมีอะไร คือเราต้องพยายาม จำไทม์ไลน์ของตัวเองให้ได้ว่า เรา ไปทำอะไรมา เวลาเท่าไหร่ อย่างน้อยๆอยู่ในระยะประมาณแบบชั่วโมงที่เท่าไหร่ของวันใดๆอะไรมาเนี้ยครับเราจะได้รู้ว่าเอ้ย นี่นะจากนี้ไปนี่จากนี้ไปนี่มันเลยเกิดแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นอะไรแบบนี้แล้วถ้าเกิดเราป่วยบ่อยๆพอเราป่วยบ่อยๆพอเราสังเกตอาการบ่อยๆมันจะทำให้เรา ไม่ต้องไป บอกว่าเขาเรียกอะไรนะไม่ต้องให้หมอถามอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับไม่ต้องให้หมอถามเลยว่าคุณเป็นอะไรยังไงมาเราก็เล่าไปเลยว่าเนี่ยเราเป็นอันนี้จากตรงนี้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 ก็เลยเชื่อว่า น่าจะเป็นอาการแบบนี้หรือเราอาจจะไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเราเชื่อว่ายังไงแต่เราก็บอกอาการเขาไปอะไรมาเนี่ยเขาก็จะจัดยาให้มันถูกกับโรคนะครับไม่งั้นหมอก็ได้แต่ประคับประคองนะฮะไม่ให้เชื้อมันหายสักทีนะครับแล้วเราก็จะกลายเป็นว่าอุ๊ยหมอเลี้ยงไข้อ่ะอุ๊ยอะไรมาเนี่ยซึ่งเปล่าหมอไม่ได้เลี้ยงไข้ นะครับแต่หมอก็แค่ ฟังอาการแล้วก็จ่ายยาไปตามอาการรักษาไปตามอาการก็แค่นั้นเอง นะครับที่เขาได้ยินมานะครับโอเคแหละถึงแม้ว่าเขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือใดๆอะไรก็ตามใช่ไหมคุณแต่มันก็ไม่ได้จะบอกได้อะว่าคุณไปไหนมานอกจากหมอจะชันสูตร <laughs> ซึ่งก็ <laughs> ชันสูตรจะกอะไรอะชันสูตรใช้กระสอบสิคุณใช่ไหมฮะว่าฉะนั้นแล้วก็อย่ารอให้ตัวเราเป็นศพก่อนละกันแล้วหมอ จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นอะไรมานะครับผมก็โอ้ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มาฝากกันไว้นะครับ ก็ ทีนี้ก็กลับมาเสียงขึ้นจมูกอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมาดูกันนะว่าสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าถามวัดจะเสียงกลับมาดีเหมือนเดิมไหมนะครับโดยการที่สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันไว้ใช่ไหมว่าเรามีแบบฝึกหัดเรามีแบบฝึกหัดในการบริหารเสียงนะครับไม่ว่าจะคุณจะแบบว่าใช้เสียงอะไรมาเยอะหรือว่าคุณจะเป็นหวัดเป็นไข้ไม่สบายคุณก็สามารถที่จะทำให้เสียงกลับมาใช้งานได้ นะครับผมถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้บอกว่าโห 100% แต่ว่าอย่างน้อยคุณก็เอามาใช้งานได้จำได้อยู่ใช่ไหมครับว่ามันมีทั้งในส่วนของการบับเบิ้ล นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องแบบว่า มาไล่โน้ตแบบโอ้โห five note scale นะครับ มันก็เกินไปบางทีเขาไม่รู้โน้ตนะคนทั่วๆไปก็คงไม่รู้โน้ตเราถ้าไม่ได้ เรียนรู้เรื่องดนตรีมาใช่ไหมครับก็เอาเป็นว่าเอาธรรมดานี่แหละนะครับผมโดยที่ไม่ต้องมีโน้ตอะไรเอาแค่แบบจากต่ำไปหาสูงแบบ นะหรือแม้แต่ถ้าสมมติว่า โอเคเสียงสูงเราไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่เสียงต่ำเรามีปัญหาแบบว่าโอ๊ยเราเสียงแบบอยู่หายไปเลย นะครับอยู่หายไปเลย โอ๊ยไม่ได้ แบบนี้ครับคือแบบเสียงต่ำเราหายนะไม่มีเสียงเบสเลยทำไง ก็ แบะปากเป็นสระอี แล้วก็แอ พยายามแบบใช้ vocal fry ให้ได้มากที่สุด พยายามใช้ vocal fry ครับ vocal fry มาช่วย หรือว่าการที่แบบว่าเราแบบว่า เหมือนคนแบบไม่อยากจะพูดอะไรเลยอ่ะป่วยไม่สบาย แบบเนี้ยครับผม เราจะสังเกตกับเสียงแบบเนี้ยในการร้องเพลงเหมือนกันนะคุณทำไปเล่นไป ใครๆเขาก็สอน อันนี้บอกเลยนะครับผม บางทีบางเพลงมันก็จะแบบ อะไรอ่ะ คือยังไงดีนะเขาจะร้องกันยังไงนะ ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่นต่อสายเธอทั้งคืนก็เธอทำฝากข้อความ หายกันไปเลยไม่รู้ มีเรื่องอะไรต้องถาม ลองเยอะไปละนะมันก็จะแบบว่าเป็นต้นตรงต้นของคำหรือต้นของประโยคนั้นๆนะที่มันจะแบบ มันจะแบบว่ามันจะมีเสียงแบบเนี้ยเพราะอะไรทำไมต้องทำแบบนั้นมันไม่ได้แบบว่าดูเก๋อะไรเลยนะ แต่มันเป็นการที่ เราจะไม่ต้องใช้เสียงเต็มถ้าจะบอกไม่ว่างจริงๆแม้ปากคุณก็ต้องกว้างสิใช่ไหมคือบางทีอ่ะฟันนักร้องก็ไม่ได้สวยนะคุณบางทีบางคนฟันครอบกันนะครับบางคนฟันยื่นอะไรประมาณเนี้ยนะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะการที่ทำให้รูปปากมันเล็กที่สุดแต่ว่าเสียงก็ยังคงมีคุณภาพก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ เราไม่ต้องใช้กำลังด้วยเราไม่ต้องใช้กำลังแล้วมันก็ ทำให้รูปปากของเราอ่ะมันดูแบบว่าเอ้ยสวยงามนะอะไรมันไม่ได้แบบว่าเปิด power มาให้บานออกมาขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะใช้ vocal fry เนี่ยช่วยด้วยได้เพราะฉะนั้นแล้วมันจะไป แปลกอะไรอ่ะถ้าเกิดเรา จะใช้ vocal fry ใช้ความแบบ เสียงแบบสักๆอ่ะ นะฮะมาใช้กับการวอร์มเสียงของเราเพื่อให้คุณภาพเสียงของเราอ่ะมันดีขึ้นจากเดิมจากที่มันแห้งมันไม่สบายอยู่มันใดๆอยู่อะไรแบบนี้ครับ ก็ ใช้ได้เลย ดูเหมือนเป็นกูรูเนอะดูเหมือนแบบว่ามีความรู้ซะเกินอ๋อเปล่าจ้ะก็อ่านจากในเน็ตมานั่นแหละก็ดูจากใน YouTube มานั่นแหละและประเด็นก็คือเขาก็ป่วยมานั่นแหละปีที่แล้วอ่ะผม เป็นเส้นเสียงอักเสบไม่รู้ว่าจะมีใครรู้กันหรือเปล่าเพราะว่า ตอนที่เป็นเส้นเสียงอักเสบอะเราก็ไม่ได้อัดเสียงแล้วเอามาลงใน YouTube แต่เราลงใน แท็บเล็ตแล้ว ผมไม่ได้เก็บไฟล์เอาไว้เอาจริงๆนะสารภาพตามตรงไม่ได้เก็บไฟล์เอาไว้เลยเพราะว่า ก็คืออัดแล้วก็อัดแล้วส่งแล้วเนอะส่งเข้าระบบแล้วก็จบกันอะไรมาเนี้ยแต่ถ้าเกิดเราขึ้น YouTube ซะแล้วอ่ะมันก็จะทำให้เราเห็นพัฒนาการเนอะของเสียงของเราว่าปีแล้วเราเป็นยังไงปีนี้เราเป็นยังไงปีหน้าเราเป็นยังไงอะไรมาเนี้ยก็เอาเป็นว่าช่างมันละกันเนาะนะครับผมเอาเป็นว่า เราก็ จะเล่าให้ฟังละกันว่าปีแล้วเราก็เส้นเสียงอักเสบจ้ามันก็มีปัญหาเนาะกับการที่ บางที เราจะใช้เสียงอะไรมันก็ ไม่มีคุณภาพนะครับก็นี่แหละประสบการณ์มันสอนทั้งนั้นเลยนะครับผมที่จะทำให้ทำยังไงที่เราจะสามารถใช้เสียงได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะจัดรายการไม่ว่าจะทำอาชีพใดๆไม่ว่าจะคุยกับใครหรือไม่ว่าจะร้องเพลงนะครับเราจะต้องหาทางอ่ะคุณคือบางครั้งบางทีอ่ะ เราก็ต้อง พึ่งตัวเองอะเนาะอะไรมาเนี่ยเพราะว่าบางทีอะเชื่อไหมคุยกับหมอหมอก็บอกว่าคุณต้องงดใช้เสียงไปเลยฮัลโหลหมอ งดใช้เสียงไปเลยได้ไงวะต้องบอกว่าได้ไงวะด้วยนะเพราะว่า มันก็คือสิ่งที่มันเป็นอาชีพของเรามันเป็นกิจวัตรของเราที่เราจะต้องใช้เสียงอยู่ตลอดเวลา มันต้องมีวิธีหนึ่งสิใช่ไหมว่า เราจะ ทำยังไงที่จะ เอาเสียงกลับมาให้ได้เร็วที่สุด เราจะต้องทำไงก็ได้ที่ เห็นท้องฟ้าเหมือนอย่างวันนั้น มีความเข้าเพลงนะเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เราก็มาคุยกันแบบดูไร้สาระนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องมีราวอะไรของมันอยู่นะเอาเป็นว่าก็ ยุติรายการ ในสัปดาห์นี้ประมาณนี้เนอะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าพร้อมกับการที่เรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ยินคุณภาพเสียงของไอเป็นอย่างไร <laughs> ไอสิ่งที่เราสอนมาแมปเนี่ยนะฮะมันจะมาสอนมันจะมาใช้กับตัวเองได้ไหมอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันวันนี้เสียงขึ้นจมูกอย่างนี้เลยนะเสียงขึ้นจมูกแบบนี้เลยนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาพบกันจ้าสวัสดีครับ